ที่ขายเป็นก้อนเศษเศษที่นี่นะแล้วมึงแพ็คนะมือเป็นระวิงเลยเพราะว่ามันนักก้อนมันนักมันแพ็คมึงจะแพ็คจะไหนมึงแพ็คแพ็คแล้วก็คนที่แพ็คมาใจไข่นะเข้าแกอยู่ปุ่นเมียเขาที่เนี่ยเป็นคนแพ็ค
นี่เธอทุกคนเจ็ดสิบบาทเร็วซื้อไปเลยเร็วกำลังช่วงชุลมุน
เมียเมียกูอวยพรให้มึงรวยอยู่ข้างหลัง
เร็วช่วงชุลมุนทุกคน
ห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ดสิบบาทแล้วส่งฟรีด้วยนะเจ็ดสิบบาท
โอ้ ย
ส่งฟรีด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเลยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีด้วยเลยอุตส่าห์อุตส่าห์ไม่พูด
ใคร ใครเอางาน ใครเอาสังคม
โอ้ยส่งฟรีด้วยเหรอ
ใครก็ตามแต่นะคะมึงเวลามึงไปตักบาตรตอนเช้าเอาไอ้เนี่ยใส่บาตรพระด้วยอ่า บอกไปว่าท่านฉันไม่ได้นะคะเอาไปถู โอเคนะคะจัดไปก้อนเดียวเจ็ดสิบบาทค่ะจัด
เจ็ดสิบบาททางก็ได้
เก็บเงินก่อนพอไหม
เก็บเงินปลายทางค่ะ
เดี๋ยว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 เฮ้ยตัวนี้ครับเจ็ดสิบ
เอา
เจ็ดสิบบาท
อาตุ๋ยมา
จะมาส่งฟรีบาทหรือเปล่า
อันนี้สบู่สวยเหรอ
สบู่ครับ
ของตาเหรอ
ได้
สบู่หลวงตา
เหลือเจ็ดสิบบาท
สุญญตาสุญญตา
มันแยกของผมมาเป็นก้อนขาย
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ก็ดี
กูจะแพ็คยังไงเอ้า
อาตุ๋ยเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหมคะอาตุ๋ยใช่ไหมคะ
ไม่แยกเหรอ
มันก็จะได้แยกไง
เออ
มันขี้เกียจแพ็ค
เพื่อนร้องแล้วลูก
มันขี้เกียจแพ็ค
ไม่เอาไม่เอา
เออเออ
สวัสดีนะ
ทุกคนอาตุยพุทธเจ้า
เออ อาตุ๋ยมาอาตุ๋ยมา
ตุ๋ยมาแล้ว
ที่จริงน่าจะไปเข้าส้วมอ่ะ
เออ
ไว้
ดีจ้าดีจ้าดีจ้า
กลับมาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เออเออเอาจัดไปนะคะตอนนี้กำลังฮอตมากนะคะ
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
อย่าแยกอย่าแยกเลย
เจ็ดสิบบาทหนึ่งก้อนจัดค่ะ
แยกแยกแล้วแยกแล้วได้แล้วได้แล้ว
ก้อนละเท่าไหร่นะ
ตะกร้าแล้วตะกร้าแล้ว
เจ็ดสิบบาท
โอ้ ย
ก้อนละเจ็ด
ซื้อไปถวายพระ
พอแล้วทุกค
ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอม
น
ไม่มีกลิ่น
แล้วอาตุ๋ยนะอยากอา
เป็นสบู่ไร้กลิ่น
เออ
ตุ๋ยอยากลองใช้นะอยากได้ครึ่งก้อนผมก็มี
กินมาแล้วกินมาแล้วกินมาแล้ว
ว้าย
ครึ่งก้อนเท่าไหร่สามห้า
มัน มันหั่นขายครึ่งหนึ่ง
อาตุ๋ยช่วยสั่งสอนมันหน่อยสิมันเป็นคนไม่มีจิตกิจการอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
ดูมัน
เออ
เราเนี่ย
กูอยากให้รู้นะเมียมึงทำกิจการอะไร
เออ
นี่
แล้วขนาดเมียมันยังไม่เอาของมาให้มันขายเลย
นี่อันนี้เท่าไหร่เจ็ดสิบบาท ได้ไหมครึ่งก้อนตอนนี้สามห้าบาทกดเลย
ไม่มีตะกร้าค่ะ
เดี๋ยว
มีค่ะ
เดี๋ยว
มีด้วยเหรอตะกร้าครึ่งแก้วมี
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเมียมึงขายคอลลาเจนนะกูจะขายเป็นช้อนช้อนละห้าบาท
เป็นผงเป็น
แกะ
เป็น
เป็นเม็ด
ซองขาย
ผม เออ
เม็ด
เอาแบบของแม่ครึ่งนึงแล้วของพี่เกลือครึ่งได้ไหม ได้
โอ้ดีอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย
แล้วคนเขากดกันหรือยังนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กดหรือยังกดหรือยัง
หมดแล้ว
ขนาดว่าแยกให้แล้วก็ต้องกด
ไอหนึ่งก้อนเนี่ยอย่าเพิ่งไปกอด
เออแล้วใครนะอยากได้ของแม่ผมไม่เกลือเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่
แล้วใครจะเป็นคนแพ้ทีนี้
ที่ลูกค้าบอกว่าได้หกสิบบาทส่งฟรีด้วย
ว้าว
คือมันตุ๋ยงงมาก
พอแล้
เขากดเหรอ
ว
ไอ้ไอ้ตุยงง
พอแล้ ว
ไอ้สินค้าตุยอะไรวะ
เออ ไม่ยังไม่เดี๋ยวไปเข้าส้วมก่อน
แกคิดแล้วตอนนี้
เอาตะกร้ากูลง
อาตุ๋ยอาตุ๋ยบอกว่าเอากูกลับดีกว่า
ไม่รู้อยู่มากูแกล้งหมดอ่ะ
อา ระวังมันขายครีมอาเป็นตักนะตักละสิบบาท
เออ
ขายปีกเหรอลูกเอ้ย
ไอ้ตีไก่ตรง ตอนนี้ของพี่เกลือคงจะห้าสิบบาทนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเดี๋ยว
เร็ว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 
ถ้ารวมไปใส่ตะกร้าเป็นร้อยบ้านแล้ว
ไม่ ไม่เดี๋ยวเรามีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้ตื่นมาเดี๋ยวเล่นมีเรื่อยพี่เกยอยู่มาเรื่อย
ทำไมหน้าตาดูดีใจจัง
ต้องชำระสตังค์ด้วยนะไม่ว่าใส่อย่างเดียวต้องชำระให้เห็นหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าดูสิเนี่ยดู
ๆใช่ใช่ เออ ใช่
แล้วโอ้โห
เอาจริงถ้ารวมใส่ตะกร้าเราพร้อมชำระเงินด้วยก็ร้อยบาทแล้วพี่
แล้วจริง และและและทุกคนรู้ไหมว่าสบู่เนี้ยพี่เกลือแพ็คเองอ่ะ
เออ
เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวค่ะคุณแม่เพราะว่าเขาเพิ่งจะทำชิ้นแรก item แรก
ครับ
และก็ปกติเนี่ยคุณแม่เขาเนี่ยเขาทำมาเนี่ยเป็นหกก้อนแล้วเขาก็ใส่ปุ๊บแพ็คทีเดียว
ก็ดีสิ
แต่แต่ถูกต้อง
เขาบอกว่า
มัน
เออ
มันก็ง่าย
มีเร็วบางตัวมันหั่นออกมาแล้วมันขายเป็นก้อนดูมัน
แต่ไอเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยพอออกมาเป็นก้อนแล้วมันมันกดเจ็ดสิบบาทจริงเมื่อกี้
มีคนมีคนชวนกันว่าสั่งตะกร้าทีละก้อนเดียวทีละก้อนทีละก้อน
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
ทั้งหมดหกกล่อง ทั้งหมดหกออเดอร์
โอ้ยพอแล้วทุกคน
เออ แต่ว่าทุกคนซื้อเถอะเพราะว่าคนนี้เหมือนไม่มีศาสนา แต่จริงๆดูสิเขาอุตส่าห์ทำขึ้นมาเพื่อพระสงฆ์สาวกแห่งพระบรมศาสดา
เอ อ โอ้ย ดี
ได้เอาไปใช้ก็เป็นการต่อยอดบุญกุศลบาง่ทีพวกเราอ่ะก็ทำบาปกันมามาก
ใช อ่า
เราก็มาทำบุญบ้างแล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะตอนที่ซื้อไปแล้วตอนถวายนึกหน้าไอ้แท็กด้วยนึกตอนไอ้แท็กมันตัดสบู่หน่อย
<laughs> ฉุดฉุดมันขึ้นจากนรกหน่อย
ฉุดมันขึ้นมาด้วยนะเออนะคะทุกคนจ้า
เออนะ เนี่ยแต่เห็นไหมมันก็สวยอย่างเงี้ย
เนี่ย ไอ้ข้อดีของเขาคืออะไรการอาบด้วยสบู่เนี้ย
ข้อดี ไม่มีกลิ่น
ข้อดีของเขาอะไรคือรู้ไหมแม่เอาไปทับกระดาษนี่เวลากระดาษปงกระดาษปิว
ไม่ใช่ ไม่มีน้ำหอม
คือ เออ
ถูกหลักธรรมวินัย
ถูกหลักธรรมวินัยคือไม่ได้เป็นเครื่องประทิน
เออ
ใช
ผิวแล้วแบ่บพวกแบบผดผื่นอะไรเกี่ยวไหม
ผิวแพ้ง่ายดีมากสำหรับใครที่แพ้น้ำหอมอาบน้ำแล้วแพ้
เออ
ก็ไม่ใช่พระก็ได้เป็นฆราวาส
น้ำหอม
ถูก
แล้วอาบ
ฆราวาสก็
ต้อง
น้ำแล้วใส่
ใช้ได
แม่ก็ได
น้ำหอม้
้
ก้อนเดียวสามารถ
ของฉันน่ะฉันเอาแฟบถูได้ของฉันเองฉันไม่
ได้
เนี่ยไปทางกระโถนกระโถน
ว้าย
อาจารย์เบียร์
ใช่
กันเดียว
อาจารย์เบียร์
อย่า
อาจารย์เบียร์
อย่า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 ยุ่งกับเบียร์
เฮ้ย
อาจารย์เบียร์เป็นฆราวาส
เออ
เออจันเบียร์ก็ใช้ได้จันเบียร์ก็ใช้ได้
นะไม่ได้เป็นพระ อาจารย์เบียร์โอ้เพราะว่าหัวศีรษะท่านน่ะเนาะ
ใช่
เออ
เออ
ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าศีลแปดไง
เออ
เออไม่หอมไม่หอม
อ่าศีลแปดก็ห้ามเครื่องหอมเหมือนกันใครถือใครนับถือ
เออ
ทุกคนนะคะมีสองตะกร้านะคะตะกร้าหนึ่งหกก้อนหกก้อนนะคะสามสามสามนะคะ
ศีลแปด ใช่ใช่ตะกร้าสองสามแถมหนึ่ง
อาจจะไปคุ้มกว่าใช่คุ้มกว่าซื้อเป็นแพ็คคุ้มกว่าค่ะ
เออ นะครับ ใช่
แล้วก็มันก็ผ่อนแรงพี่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 เกลือด้วย
เออแต่
เอาเข้าส้วมก่อน
เออเดี๋ยวเข้าส้วมก่อนเมื่อกี้อ่ะ
แต่ก็เครื่องหมดแล้วโอเคโอเค
อ่ะ
มันติด
เออเออ
โอเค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 นะครับมา
พูดพูดเหมือนไม่มีไมค์อยู่ตรงนี้ต้องกระซิบใส่ไมค์
นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอย่าลืมนะตะกร้ายังอยู่นะเจ็ดสิบบาททุกคนนะ
โอ้ ย
โอเคฮะ
นี่ก็เป็น
พอแล้ว
วันนี้ วันนี้มีคำแก้วมา
อย่า อะไรนะ
คำแก้ว
เฮ้ยอย่าไปพอไหนๆพี่เข้ามาแล้วก็เอาให้สุดๆอยากเห็นหัวเมียนั่ง
ถ้าพรุ่งถ้าพรุ่งนี้กูไม่รับสายนะไม่ใช่อะไรนะ
กูกำลังแทร็กอยู่
กูแพ้อยู่
อันเนี้ยเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
โอ้
มาทั้งคืน
ย พอแล้ว
เอาไปเลยพี่เคกับพี่แท็กก็ได้แล้วก็แอบแอบ
มาทั้งคืน ทุกคน ใครอยากได้สบู่พี่เกลือนะคะโชว์อยู่ใน showcase นะคะไปได้เลยนะคะใน
เนี่ย
showcase หน้าโปรไฟล์แท็กพลันยูสามารถกดซื้อได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ฝากด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เขาจัดเต็มมาเลย
นะครับ
เอาต่อมาเลย
อันนี้เขาฮะ
คำแก้วมา
คำแก้วมัน เป็นงู อีคำแก้วมันเป็นงู
เออมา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 
อีคำแก้วบอกแม่นหมาปักมันเป็นงู
มาวันนี้เธอจะมาขายอะไรคำแก้ว
แก้วคำแก้วงูอ่ะมา เออ
มาขายกาแฟค่ะ
อ่า
ข้อหออนอตลอตอกดตอ
มึงแปลว่าอะไร
โบชิคอฟฟี่นะคะกาแฟที่มีส่วนผสมของอาราบิก้าชั้นดี
อ่า อ๋อเป็นกาแฟแบบว่าโอ้โหน่ารักตะมุตะมิ
นะคะ สมมติตรงนี้แล้วก็
เออมันเป็นยังไงเนี่ยอธิบายมาสิ
แล้วก็เป็นส่วนผสมของครีมเทียมนะคะสารสกัดจากธรรมชาติ
อ่า อ่า
ความหวานเนี่ยเป็นความหวานจากหญ้าหวานนะคะไม่ไม่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์แล้วก็มีส่วนผสมของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นส้มแขกมะขามป้อมนะคะกระบองเพชรชาเขียวดังนั้นเนี่ยสารสกัดจากธรรมชาติแต่กลิ่นหอมอร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าบางคนบอกเหม็นเขียวหรือเปล่าแบบว่าความ
อ่า อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ
อยู่หลังเคาน์เตอร์แล้วยืนอยู่ตรงนั้น
มึงอยู่ต่อเลย
เออเหมือนเป็นหุ่น
เออ
ให้ให้คนทักว่าแบบเห็นหรือไม่
อะไรอย่างเงี้ย
วันไหนอาจารย์เบียร์มามึงใส่ชุดนี้มึงมาเลยนะ
เห็นอะไรเงี้ย
เอาอีกแล้วเหรอครั้งที่แล้วอาจารย์เดียวก็คือว่า
เออเนี่ยเออก็ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นยืน
เออเอามึงลองซิมึงลองซิ เหี้ย มึงมึงโฟกัสเข้าไปดิ เหี้ยน่ากลัวชิบหายเออเดี๋ยวมึงเอาไปนะ มึงส่งคลิปนี้ไปให้อาจารย์เบียร์ด้วย ใครก็ได้มึงช่วยตัดคลิปนี้ไปส่งให้อาจารย์เบียร์กูด้วย
ส่งคำแก้วไปเหรอ
เออ
ส่งคำแก้วไปเติมไฟ
เออส่งอีกคำแก้วไปเลยให้อาจารย์เบียร์
โอเคนะใครสนใจนะครับ
นี้รู้แล้วอย่างนี้รู้แล้วอย่างนี้รู้แล้วแม่อย่างนี้รู้แล้ว
แล้วเออว่าไหมล่ะ เอา
นะ
มันไม่ถูกต้องนะ
เออก็ไม่ถูกต้องหรอก
เออ
เออแบบเอาประเทศเอาชื่อเสียงประเทศชาติไป
แม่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 เจ๊เจ๊
เออ เออ
สี่ร้อยล้านน่ะ
ฮะ
สี่ร้อยล้านน่ะ
มึงไปเอาที่ไหนมาเสียให้มันตั้งสี่ร้อยล้าน
ไม่เขาบอกว่ามีหลอกร่วมร่วมลงทุนร่วมลงทุน
รวมไป อ๋อร่วมลงทุน โอ้เยอะนะ
เยอะนะ
โอ้แต่แล้วมึงลงไปกี่ล้านนะ
น้องมีน้องมี
เห็นไหมโอ้ระดับอะไรวะระดับอะไรวะ
น้องมี
แม่เบี้ยเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ย
แม่เบี้ยวแม่เบี้ยวแม่
ตัว
แม่
เบี้ยว
เออแม่เบี้ย
เบี้ยวแม่เบี้ยว
แม่เบี้ยวแม่เบี้ยวแม่เบี้ยวเลยนะเดี๋ยวเขาก็หากันให้จบ
อ๋อ เขาบอกว่าระดับตัวแม่
เออ
แม่แต่ตัวแม่เบี้ยว
ระดับตัวแม่ เบี้ยว เออ
ใครวะ
มึงรู้อยู่แล้วมึงไปสืบมาสิ
อีกแล้วเหรอนี่
ตัวแม่มึงไปสืบมาดิ
อีกแล้วเหรอ
ตัวแม่ตัวเอง
นี่ตกลงจะจะไลฟ์หรือจะอ่ะ
ตัวมัมตัวมัมฮะ
ตัวมัมตัวมัมบ้านเรามีคนตัวมัมก็ไม่กี่คน
เอา เออ ก็มีอยู่ประมาณไม่กี่คน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
อืม
ที่ที่ที่ใช้ที่ใช้ว่าตัวมัมนะ
ไม่ อืมข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเขาก่อน
แล้วหน้าตาแต่ละ
ดาราสาวชื่อโน โนแม่โน
นุ้ยสุจิราตัว
ไม่ใช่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 
เฮ้ยเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออเออ
ตัวโน
นอ
โนใครวะ
มึงมันต้องเดามันต้องเดาเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปหมดบัดดีเดา
เนี่ยเนี่ย อันนี้แก๊งดารามีกี่คนดีกว่าแก๊งในวงการของเราอ่ะ
เออ
ก็ไม่
แก๊งไม่ใช่เขาบอกแก๊งดาราสาวมึง
แก๊งดาราสาว
ของแม่นี่คนเท่าไปได้คนแม่นี่ต้อง
ไม่คนเท่า
กูไม่ใช่ดารา
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแม่ยัง
เป็นนายกเป็นนายก
เออของแม่นี่นายกรัฐมนตรีนี่นะนี่คนต่อไปแล้วผมเป็นอะไรนะ
เออ คนคนต่อไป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 
แต่อันนี้แล้วผมเป็น
แม่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็น
อ่า
ผม
เป็นนายกรัฐมนตรี
ไปเป็นรัฐเออเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและอาบอบนวด
กระทรวง เออบรรลัยแล้วมึงไม่ได้กลับบ้านแล้วทีนี้ นั่นไงเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเป็นหนึ่งนี่เป็นนี่นี่ก็คือเข้าใจไหมคือนี่เป็นหนึ่งในแก๊งเข้าไปก็มันมีแก๊งแก๊งที่เขาบอกแก๊งดาราสาวมีอยู่ไม่กี่แก๊งไง
เออ
ใช่ไหม อืม
ดีดี
กูพอจะหู้ละ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีกา
อยู่ในแก๊งนี้กูรู้ละ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เออมึงเหมือนที่พูดไปเนอะ
อุ้ย อุ้ย
บัดนี้เอ้ยจื่อตัวย่อเดี๋ยวเขาเดาได้เขาเดาฉลาดแต่ประชาชนฉลาดมาก
เออเออเออเขาเขาเดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดาเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย
เออเออ
จริงเหรอ
กูว่านะ
เออ ก็ต้องน่า
นี่กูเดา อันนี้กูเดานะอันนี้กูเดาถ้าแก๊งนี้นะก็มีคนเดียว
เหรอ เหรอ
เคยมาที่เออเออ
เหรอ
มีคนบอกว่าดาราสาวอ๋อพี่ก๊อฟไง
ฮะ
ก๊อฟพี่ก๊อฟไหน
นั่นน่ะสิ ไม่ตอบ
โอ้ยพี่ก๊อฟโอ้ยพี่ตรง
โอ้ย
เออ
มันสาวตรงไหนนะ
มึงไม่ต้องอยากรู้แล้วพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เผยกันแล้ว
นอนไม่หลับกันอีก
เออ
นอนไม่หลับอีกแล้วเนี่ย
เออ
ดาราสาวเหรอ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
พิมพ์ตัวย่อ
อ่ะแต่ตอนนี้นะสบู่ไม่เกลือนะทุกคนเดี๋ยวไป
อาจัดไป
อุ้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย สวัสดีครับ
โอ้เป็นงานเลยนะเนี่ย
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรอ่ะ ชื่อจิ๋วเหรอ เอาเดี๋ยวให้จิ๋วขายนะ จิ๋วพร้อมขายยัง พร้อมแล้วนะ
หนูดูพี่ทุกคืนเลยค่ะ
เอ้ยจริงเหรอ
หนูดูพี่ทุกคืนเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
หนูเปิดเป็นต่อก่อนนอนทุกคืนเลยค่ะ
หนูดูพี่ทุกคืนเหรอพี่ก็อยากดูหนูทุกคืนนะ
แต่มีพี่มีคนดูหนูแล้วนะ
ว้ายเมียมาเมียพี่มาเมียพี่มาแค่นี้นะ
เออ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 
เอาเอาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงมีอาการนี้
เอาวันนี้ขายอะไร ใช่
ดูสิทุกคน
น่ารักนะ
อ่าวันนี้จะขายอะไร
วันนี้เธอขายอะไรไหนว่ามาซิ
กิน
อ่า
เฮ้ย อ๋อเหรอจริงเหรอ
เฮ้ย
ไป ใจเย็น
เฮ้ย ใจเย็น ไอ้นี่มันจะโชว์ให้น้องเขาไอ้นี่อย่าพูดวาม
อ้าวมันขี้ผักน้ำ
ใจเย็น
อย่าพูดวาง
อย่าพูดวาม
อย่าพูดวางดิ
นะฮะ
เป็นหวยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดวางอย่าพูดวาง
เออ เอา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 อย่างงี้อ่ะ
อ้าวมันขี้ผักน้ำเฮ้ยอย่าพูดวาง
เออเออปกปกปกติราคาเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบได้สอง ปกติสามร้อยเก้าสิบครึ่งกิโลค่ะ
ครับผมเหลือ
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นสองร้อยสามสิบนะคะ
สองร้อยสามสิบเหรอ
อ่า อ่า
สามสิบ
ตอนนี้เหลือสองร้อยสามสิบ
ใช่
ขวดเนี้ยเหรอ ขวดเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะห้าร้อยมิลลิลิตรเลยค่ะ
หุย
หุยใหญ่มาก
หุย
เออ
หุยดี
หุย
ขอลองกินขอลองกิน
แล้วก็จะบอกว่ามันไม่เหมือนทั่วไป เพราะว่ามันเป็นเจลผลไม้เปิดผิวสำหรับคนดำแดดคนผิวคล้ำ
อยู่ในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
เป็นเจลผลไม้อะไรนะฮะ
แล้วก็ถูถูเสร็จแล้วจะเป็นเนื้อมาร์กเลยค่ะ ปกติครีมอาบน้ำถูแล้วจะไม่เป็นเนื้อมาร์กอันนี้ถูแล้วจะเป็นเนื้อมาร์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคน
โอ้ย กูอยากจะช่วยเขามึงก็อย่าว่ากูสิ
มึงก็ใจเย็นๆสิมึงผู้หญิงมีคนเดียวมึงจะไปแย่งกันทำไม
เออ
แม่
เออ
เขามีอยู่คนเดียว
เออ
มึงก็ใจเย็นๆค่อยๆกันเกี้ยวมึงค่อยๆเกี้ยวสิเขาขายสบู่เออมึงก็ใจเย็นๆสิ
เดี๋ยวกู เออ ใครพลาดก็แม่ก็อยู่ตรงนี้
เออ ไม่เกี่ยวกับกู
อุ้ย
หุยหอม
หอมหอมหอมแล้วมันก็ลื่นผิวมากเลยนะ
เฮ้ยหอมเฉย หอมเฉยหอมเฉย
ราคาเท่าไหร่นะเธออีกทีหนึ่ง
จากสามร้อยเก้าสิบครึ่งกิโลเหลือสองร้อยสามสิบค่ะ
อ่าครึ่งกิโลค่ะห้าสิบกรัมนะคะ
ครึ่งกิโลนะ
เอ็ม แอล นะคะอ่าเพราะฉะนั้นฮะ
ห้าร้อยค่ะห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยมิลลิลิตร
อ๋อขอโทษค่ะห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะขอโทษ
ห้าร้อยมิลลิลิตร
ตกศูนย์พยาน
แต่ละคน
เอ้ยห้าร้อย มิลลิลิตร ครึ่งกิโลค่ะอ่าทุกคนมีสามกลิ่นนะจ๊ะ
ขอขอลองสีแดง
สีเขียวนี่กลิ่นอะไร
สีอ่ามันเป็นสีกลิ่นกลิ่นน้ำหอมชีตัวเลยค่ะ แต่มันพูดชื่อแบรนด์ไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะอ๋อเป็นกลิ่นน้ำหอมโอเคเป็นกลิ่นน้ำหอม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ อ่าอ่าอ่ามัน
อ่าอ่าเข้าใจละ
สีสีสีฟ้าสีฟ้าจะเป็นคน
เอาง่ายๆมันเป็นกลิ่นน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นั่นแหละ
แต่
อ่า
ครับ
ว่าจะมีชื่อในใต้ตะกร้ากดเข้าไปปุ๊บจะเลือกได้
อ่
อ่า
อ่า
าแล้วเราก็จะรู้เลยว่ากลิ่นอะไรนะ
ผิวแป้งสีเขียวดำแดดค่ะสีแดง
กลิ่นเป็นไงพี่เสือ
อืม
คนผิวเหลืองค่ะ
อ่า
ดมแล้วพุ่งมามองหน้าครับ
โอ้ยดีว่ะ
หอมจังเลยครับ
กล้องอยู่นี่พี่เกลือ
อยากเห็นพี่เกลือกดตะกร้าค่ะ
อะไรนะครับ
character พี่บอกมาแล้ว
อยากเห็นพี่เกลือกดตะกร้าค่ะ
อยากเห็นวิกเกอร์ตอตะก้าเมียกดให้ไงครับ
มานะใครสนใจนะครับกดได้เลยนะครับ
เออ
กดให้น้องเขาหน่อยนะทุกคน
เออหน่อยเร็ว
เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ
สองร้อยสามสิบบาททุกคน
สองร้อยสามสิบบาท
นี่
สองร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะขวดใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะจ๊ะ
จ้า
ขวดหนึ่งนะคะทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่แต่เอาตรงๆนะชอบตรงที่ว่ามันลื่นผิว
อ่าลื่นผิว
ใช่
มันไม่ใช่แบบว่าเอียดเอียดแล้วมันก็สูญเสียความชุ่มชื้นไป
ถูก
อ่าอ่า
ถูก
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
แล้วกลิ่นหอมนี่ดิ
ใช่ค่ะมันมันจะเป็นเนื้อมาร์คผิวเลยค่ะ ลองถูดีๆ มันจะขึ้นเป็นมาร์คสีขาว
โอ
อ๋อ
เออ
มันเป็นวิตามิ้นนะจ๊ะเป็น shower cream วิตามินจ้า
นี่ไง
และตัวนี้ก็จะเป็นออร่าอ่า
นี่ไงนี่ไงถูแล้วมันจะเป็นมาร์กงี้แม่
อ่า สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นเอ่อเอ่อเป็นอูร่า whitening
ครับ
อ่
อืม
นะคะ
า
แล้วก็อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวอ่าอะไรอ่ะ เป็นกลิ่นกุหลาบ
อ่า
ครับ
แนวกุหลาบอันนี้ก็จะเป็นแนววิตามินแนววิตามิน
อ่า
เออนะครับกลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่น feel The Hulk นะครับผมสี
เฮ้ย
สีเขียว
ไอ้บ้า
ก็มันสี The Hulk อ่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่
แล้วเขียวแดงไปรับคริสต์มาสเลย เฮ้ยจริงเฮ้ยซื้อสองขวดกันเป็นของขวัญคริสต์มาสได้เลยเว้ย
ใช่ใช่แต่
คริสต์มาสเลยคริสต์มาสคริสต์มาสเลย
แต่ถ้าสีแดงนั่นมันก็กัปตันอเมริกาเธอ นะนะ
แต่กูว่าเข้าเทศกาลที่สุดเขียวแดง
เขียวแดงคริสต์มาส
เอาคริสต์มาสมาแล้วค่ะ
เอาไปจับฉลากกับเพื่อน
อาบน้ำนะคะกลิ่นตัวหอมรอคริสต์มาสเล
ใช
ย
่
อ่ะจัดไปเตรียมตัว
ครึ่งกิโลนะขวดนี้ครึ่งกิโลนะ
ขวดนี้ครึ่งกิโลนะจ๊ะ
สองร้อยสามสิบบาทจ้า